ตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศพระบรมราชโองการลงวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และแต่งตั้งรัฐมนตรีตามประกาศพระบรมราชโองการในวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น บัดนี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินเรียบร้อยแล้ว โดยยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและครอบคลุมถึงแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐตามบทบัญญัติในหมวด ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คณะรัฐมนตรีจึงขอแถลงนโยบายดังกล่าวต่อที่ประชุมร่วมกันของสภาเพื่อให้ทราบถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์และนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นที่จะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือกันในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองการปกครองของประเทศให้ก้าวหน้าเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนไทยทุกคน หนึ่ง การเปลี่ยนผ่านของเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงสูงและยังไม่สามารถก้าวพ้นวิกฤตได้อย่างยั่งยืน สอง การเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาแม้จะมีผลต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจระยะสั้นแต่เนื่องจากการเติบโตเศรษฐกิจที่ผ่านมาผูกโยงกับภาวะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและในขณะที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติมีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อที่ว่าสังคมไทยและคนไทยจะสามารถหาข้อสรุปและนำไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ได้ในที่สุด สาม การเปลี่ยนผ่านของโครงสร้างประชากรและสังคมไทยซึ่งมีความจำเป็นต้องพัฒนาระบบการศึกษาการให้บริการสุขภาพและสวัสดิการที่มั่นคงให้แก่คนไทยทุกคน นอกจากนี้ประเทศไทยยังต้องเผชิญต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาวะแวดล้อมต่างๆที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในอนาคต เช่นภาวะโลกร้อนภาวะภัยธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีและกฎระเบียบการแข่งขันในตลาดโลกเป็นต้น